ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ นักข่าวพลเมืองเครือข่ายเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรัง ส่งภาพวิดีโอมาให้ไทย พี บี เอส ออกอากาศ เป็นภาพที่ถ่ายทำขณะที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าที่จังหวัดพัทลุงนั้น ได้นำกำลังไปรื้อถอนต้นยางและสิ่งปลูกสร้างของเกษตรจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องของโฉนดชุมชนค่ะ
ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมามีการเผยแพร่คลิปนี้ในสังคมออนไลน์อย่าง เฟซบุ๊ก เป็นคลิปที่เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าจังหวัดพัทลุงที่สนธิกำลังเข้ารื้อถอนต้นยางและสิ่งปลูกสร้างของเกษตรกรรายย่อยในจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องโฉนดชุมชนบ้านทับเขือปลักหมูและชุมชนบ้านหาดสูง คลิปนี้ส่งมาจากนักข่าวพลเมืองเครือข่ายเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรังเพื่อให้ทีวีสาธารณะนำไปเผยแพร่ต่อสังคมวงกว้างชาวบ้านต่างยืนยันว่าทั้งสองพื้นที่ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการประสานงานเพื่อจัดให้มีโฉนดชุมชน โดยมีคุณสมบัติครบถ้วนสามารถบริหารจัดการที่ดินในรูปแบบโฉนดชุมชนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐได้
เราลำบากที่ไทยทุกคนหัวโร เราก็รอกันนะพ่อพี่นะอย่ามาตัดลอยเขาเหรอเนี่ยเลย เลย
นี่เดินหลจักไหมนี่ นี่ติดใกล้เนี่ยติดใกล้มุกกัน
คือเราก็รองนะนะลุงเท่งเนี่ยเราวันน้องเรียนจง
นะ
ผมก็คือ คำตั้งด้วยเนื้อมาไอ้มากันถึง
เออหน่วยเนื้อก็ตั้งมา
เราก็รองเลยนะ
ซึ่งเราตัดสินใจเองไม่ได้แบบว่าก็ตั้งมาตั้งนานแล้ว
ซึ่งวันนี้เนี่ยซีเลยนะเราก็เจรจาพอนั่นซื้อก็มีมาแล้วก็บอกแล้วไหวเราวันนั้นซื้อนี่มายืนเวลาก็อีซีนปานเนี่ยมัน ตั้งไว้ก่อนนะปีนี้ไปก่อนนะตึงเราก็รองเรากราบแล้วพี่เยอะคือตั้งไว้ก่อนนะนะ มาพี่นะ
ครับครับครับ
ลุงเคยเราไหวลุงเคยในวันนี้เราเคยเห็นเป็นกันแล้ว
ไม่ก็ไม่รู้แต่พื้นคำตั้งเลย
เราวันน้องเจ้าเด่นจองกันไปตามเลยตา พี่ช่วยเล่นพี่ เราที่เราลำบาก
แต่พอไปถึง ป่านังซื้อจะโลไปให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่านี่นะบานาจุ้งก็ได้ดำเนินงานตามจนดชุมชน ก็ได้ยืนเหลืองซึ่งสำนักงานนายกเลวแต่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่า มันจะเอาใจไปได้พ้นหรือนั่งซื้อนี่นะมันจะมีคำสั่งลงมาจากอธิบดีไว้หรือต้นเลว ซึ่งอาจารย์บอกว่าวันโกนฉันเคยพบกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เรียกวันที่สิบเก้า เจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่า กันว่าตุนยากิอยู่บนนี้ไอ้วิ่งเรื่องไอ้ตึงที่สุดว่าเนี่ยมีหนังสือจะโลมาพวกเขาจะไม่ทำลายแต่วันนี้ฉันอยู่หนังสือจะโลกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้แต่เจ้าหน้าที่ป่าไม้กลับไม่รับฟังเหตุผลของฉันว่าชุมชนของฉันอยู่มาแต่ดังเดิมเลว
ในช่วงสัปดาห์นี้เครือข่ายเทือกเขาบรรทัดจะเดินรณรงค์ในทุกพื้นที่ของจังหวัดตรัง โดยเฉพาะอำเภอที่ติดอยู่ในเขตป่า เพื่อให้คนตรังได้รู้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และเข้าใจว่าสมาชิกในเครือข่ายไม่ใช่ผู้บุกรุกป่า แต่เป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่มายาวนาน และมีกติกาในการดูแลรักษาป่าอย่างชัดเจน